สวัสดีจ้า พบกับเราช่องพังโมเมนะคะ วันนี้โมเมกินอาหารอร่อยๆค่ะกำลังจะเดินทาง ไปเล่นกับเด็กๆนะคะ ไม่รู้จะไปแวะที่ไหน เดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ กินผลไม้ยังไม่หมดค่ะ กินเลยลูก กินเสร็จแล้วแม่ แม่เขียวก็จะพาเดินเล่น ไปเรื่อยๆค่ะ กินหมดเลยหนู หมดหรือยังเอ่ย อ่าหมดแล้วพอคุณ โอ้ยังมีสองหัว แม่โม่สิ ย่างไปเองเลยค่ะนี่ แม่นี่ห่วงพ่อคูณเลยนะคะ ไปเลยแม่โมจะไปทางไหน จะไปทางไหนลูก ไปย่างไปเลยตามใจเธอ <laughs> ตามใจเธอเลยนะแม่โม อ่าไปย่างไปทางไหนก็ตามใจ เดี๋ยวแต่สิไป ท้องแม่โมก็โตขึ้นมากแล้วนะคะ ตัวเล็กดิ้นดุกดิกดุกดิก เดินไปเรื่อยๆนะคะ รถก็หลายแท้น้อมื้อนี้
ครับ โอ้ดูได้ครับเยอะเยอะ มาเดินออกกำลังกายครับ ครับผม
ไปไปฝุ่นไป เห็นเพื่อนไม่ได้เลย
อ๋อ ครับ เห็นไหม
เฮ้เฮ้เห็นหมา
กินมา
เฮ้
เพชรบูรณ์มา
ไปแม่โมไปไป เดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆ ไปทางไหนเนาะ
มาดูช้างครับ
อ๋อค่ะ แม่โมกำลังเดินออกกำลังกายนะคะไปเรื่อยๆค่ะ น้องทองคำทองแท่งนะคะ สิแวะทางไหนแม่โมบัดนี้ จะแวะไหนดีเนาะ วันนี้แม่โมไม่ได้แวะบ้านน้องใหม่นะคะไม่รู้จะไปแวะที่ไหนเอ่ย เดินไปเรื่อยๆตามใจแม่โมเมนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้บังคับให้เขา ก็เดินตามพ่อคุณตั้งต้อยตั้งต้อยไปเลย รถได้ลูกรถได้แวะรถเนี่ย แม่โมหลีกทางรถหน่อย เดินไปเรื่อยๆรถก็มาตาม ทางค่ะ แวะไปบ้านน้องมิ่งค่ะได้เนี่ย เด่นแน่น้องมิ่ง เราจะลองพาไปเล่นกับน้องมิ่งดูนะคะวันนี้ ดูค่ะ รีบมากเลย ไม่ต้องเดินเร็วแม่โม ไปเรื่อยๆลูก
ทางไหนไปทางไหน ไปย่างออกกำลังกายครับ ไปขโมยของใครมา
จะแวะไหนคะมีหลายแยกนะคะ แวะบ้านน้องมิ่งไหมพ่อพ่อใหญ่คุณแวะบ้านน้องมิ่งบ่ อ้าวแวะค่ะ ทางแยก ลงบ้านน้องมิ่งนะคะ ไปลูกไป วัดก่อนแม่โมแม่ มีแต่แม่เขียวมากค่ะมาหลินแม่น้องมิง วันนี้พาแม่โมมานั่มค่ะ วันนี้พาแม่โมเมมาด้วยนะคะ แม่โมย่างฝ่าวเลยค่ะ ย่างยังรีบเร่งเลยค่ะ น้องมิ่งครับมาเล่นน้ำเมโมเน่ เมโมมาเล่นน้ำน้องมิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ เขาจะเล่นกับแม่โมไหมคะลองดูกันค่ะ เฮ้ยเมโมฝ่าวเลย <laughs> เมโมเมโมสิเป็นจังไดน้อเห็นน้องมิ่งเร็ว
ไอ้ไอ้ยินจะไรมั้งเอา ยินจะไรไหน
แม่แม่โมเสียนี่บ่เออ
อ่ะอ่ะสัมอันสัมผัสเบิ้งลูกว่าน้องในท้องน่ะ
อืมเอาเป็นยังไงเอาถามข่าวแม่โมบ้างลูก
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ดูค่ะแม่โมเห็นเด็กอ้าวน้องมิ่ง
ยอดยอดยอด
น้องมิ่งยันแม่โมถอยหลังเลยค่ะ
น้องยังครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวน้องมิ่งไม่ยังยันแม่โมแม่โมเพชรหยังดอกลูก
บ่ต้องย่าน
เอาหรอกอ่ะ
เนี่ยเขาเนี่ยเขาเนี่ย
เพราะว่าน้องมิ่งบ่เคยเห็นเด้
แต่ก็มีน้องออกมาแล้ว
ใจเย็นถอยถอย
น้องมิ่งบ่เคยเห็นค่ะนี่
จักเดือนละค่ะ
กำลังได้สิบห้าเดือนนี่แหละค่ะ
ห้าครับอีกประมาณ
ปีกว่าแล้วค่ะ
ถ้ามาอีกสามสี่เดือนก็จะเป็น น้องสาว
จ้า
ถ้าเกินนั้นก็จะเป็นน้องชาย พี่เมย์พี่โมมีพี่
บ่เสมอไปดอกเนาะค่ะเนาะ
น้องจ้าน้องมิ่งแม่โมอยากหลินน้ำน้องมิ่งเด้น้องมิ่งน้องมิ่งคือจังสิถอยแม่โม
เป็นแม่โมเม
น้องมิ่งว่าบ่แม่นแม่ข่อยบ่แม่นแม่ข่อยที่เนาะว่าจิว่า
ผู้หนาผู้หนาเพิ่น
หาแม่โมแล้วลูกมามา
ถ้าไปใส่ถูกไปใส่ไปใส่ครับครับครับ
ขั้นทองนะคะนี่
มาหาแม่เหรอ
โอ้มีเหนียงเหมือนกันด้วย มีเหนียงด้วยเย็น มีเหนียงมีเหนียง
ปล่อยมึงน้องพ่อใหญ่คุณล่องมึงสิสิมาหาน้องมิ่งพยายามสิมาหาน้องมิ่งกัน แต่น้องมิ่งถอยหลังหาแม่โม
อะไรเป็นหยังลูก
น้องมิ่งหนีแม่โมอย่างเดียวเลยนะคะ
เป็นหยังค่ะว่าเป็นหยัง
เพราะว่าแม่น้องมิ่งไม่ ไม่คุ้นเคยค่ะ
จ้าจ้า มักได้หน่อยวะนี่
มักน้องพ่อเองแต่ แต่ว่าน้องมิ่งนี่แหล้วเขาบ่เคยว่าสิว่าบ่แม่นแม่เขาติเนาะ
แม่นครับ
แต่น้องแม่โมนี่มักเด็กหน่อยมักสั่งหน่อย บู้เฮ็ดดอกเบิ่งแต่น้องพ่อยังประจำเลย
พ่อดอยบ่
แม่นจ้ะเป็นลูกของพ่อดอย นางมิงมาพี่ลูกมามามาไปเฟียยังรถ
ไปใส่ละลูก
มาหาเมโมพี่นะ
มีเหนียงด้วยมีเหนียงด้วย
เมโมมาหาหนีเมโมเลยน้องมิง
อันนี้ท้องแรกวะ
จ้าทองเลข
โอ้เสียงท้องสาวเหมือนกันครับท้องแรกนะครับนี่ นี่เย็น
เขาเรื่องเขาแผลเลย
น้องเมโมเมทองเลขจ้า
ย่างทุกมือบ่
ย่างซื้อมือมือว่างกับย่างอ่อมไปเรื่อยๆ
เออ แต่ว่า ผงผงไก่นี่ท่านออกบ่ครับ
บ่
โอ้ยโดนนี่เนาะอีกจักเดือนมันสิออกว่าสามสี่เดือนเหมือนกัน
จักบ่หูคือกัน
น้อยหน่อย
เพิ่นนางมิ่งค่อยๆมาหาเมโมแหละค่ะนี่
ไปไปหาแม่โมลูก
มามาลูกมามามา อ้า
มันมียัง ยังไม่นี่หายัง
วนกินอย่างเดียวเลยน้องมิ่งเมโมมาหาแล้วนี่แม่
ยังสบายเป้ไปเลยนี่
อ้าวอ้าวเมโมสิถอยน้องมิ่งก็ถอยหนี <laughs> เมโมถอยหาน้องมิ่งถอยหนีกัน <laughs> เป็นจังไดเนาะน้องมิ่งนี่เนาะ
อ่า พี่ตามร้านไปไหน
กำลังเลยบันนี้เอง บ่เฮาอ่านคลิปตัว
โอเค
อืม เฮาเข้าคลิป
เย็นพี่เย็น เย็น ก็ อย่าลืมฝากช่องด้วยนะครับของ
จ้าฝากช่องของพังโมเมด้วยนะคะ
ทางโมเมนะครับแล้วก็น้องกำลังจะมาลืมตาดูโลกอีกประมาณ มิถุนายนกรกฎาคมครับ
จ้าประมาณนี้
โอ้ยออกวันที่สิบเจ็ดมิถุนากับมิ่งแน่เนาะ
ดีไม่ดีอาจจะเกิดวันเดียวกับมิ่งก็ได้ครับมิถุนา
กับบ่ทันหูกับเราเล่านี่แหละจ้าเพราะว่ากำลังได้สิบห้าเดือน
ครับผม ครับผมก็ ก็ก็ ฝากด้วยนะครับตอนนี้ยอดติดตาม
เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างนะคะ
จ้า
ยอดติดตามยัง
ค่ะ
ยังยังไม่เยอะนะครับก็ฝากด้วยนะครับผม
จ้าเป็นกำลังใจให้เน่ด้วยค่ะ
ครับเป็นกำลังใจให้
อ่าสวัสดีครับ
พังโมเมนะครับแล้วก็น้อง ที่กำลังจะลืมตา
มาลุ้นกันค่ะว่า
ดูโลก ครับ
ในท้องคุณแม่โมเมจะเป็น
ถ้าต่ำกว่ายี่สิบ
พังหรือเป็นน้องพายนะคะ
จ้า
ถ้าต่ำกว่ายี่สิบก็จะ เป็นเป็นเอ่อเป็นน้องพัง
เป็นไพ่ เออ
ส่วนมากส่วนมากครับ
ต้องต้อง
ทฤษฎีเนาะที่ชอช้างเขาดูกัน
จ้าแมน
แต่ถ้าสูงกว่ายี่สิบเหมือนนี่ครับ บักกะจอรอดิ
<laughs>
อ่ะเขาอยู่คนเดียวก่อน
อ่ะพี่พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนครับก่อน ครับ
สวัสดีครับ
รอกันรอรอ
เอ้ยเอ้ยมาเมโมพี่นะลูกมามามา
รอ มามาเร็ว
มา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 บอมาบอไว้ถอยหนีเลย
อ๋อไป
<laughs> บ่ไปเลยน้องมิ่งนี่ยันเมโมแล้วนี่
เมียมู
เมโมมาหายังบ่อยากหนีเลย เดี๋ยวสิพามาเล่นเรื่อยๆให้คุ้นเคย
ครับคุณเคยครับ
เพราะวันส่วนมากเมโมก็สิอยู่แต่กับน้องพ่อย สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับ <laughs> เมโมมาหาเลยค่ะนี่
ญาติมันญาติมัน
บ่เอามาเมืองเอามาเมืองเจ้าน้องมิ่งสิถอยหนีบ่
เฮ้ยนี่เดี๋ยว
เห็นช้างน้อยบ่ได้ได้เมโมนี่เรียนน้ำอย่างเดียว แม้กระทั่งตัวผู้น่ะ ตัวผู้ยังหาบ่ได้เลย
เจ็บ
จกมือใส่เขาจะเขาสิเป็นแบบใดบ่ฮู้
ตกมือใส่ คืออีนี่วิธีตัวผู้ติดหลุดหาเลย
อืม
ต่างง่า
อืม
แมนเขายังหะก็บ่ได้ได้
มีแต่บรรดาง่าๆเลยเด้จ้ามาหานี่
นี่ง่า
มาหาเพิ่นนี่นางงามนี่
อืม
จะเป็นง่าให้จะเป็นสิ่งหนึ่งมันมียังฟองมันออกเลยโอ้ลูกพี่ก็ได้เป็นซีรี
<laughs> ล่อลุ่นล่อลุ่น
เออ ยังก่อเอายังก่อไอ้เด้อ
เขาประทัดใหญ่ดี
บ่งาม
วันนี้แม่โมมีมาเล่นกับน้องมิ่งนะคะแต่ว่าน้องมิ่งไม่เล่นกับแม่โม
แม่กระดอพอกระดอกันคือสิง่ากันสิคักเติบอยู่ล่ะ
บ่
เลย
บ่งามรอรอกันนี่มารอเลย
ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ
เออสุดยอดเลยวะ
ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ
ยังไม่ได้ออก ฮะ
ที่เข้ามาติดตามเข้ารับชมช่องพังโมเมนะคะ
บ่ครับพี่เด็กผมหัดหัด
เขาก็บู๊กัน
โมเมก็เดินเล่นมาเรื่อยๆค่ะ
มันสิเล่นหาแม่เลยไหม
และหาน้องมิ่งมั่ง
ไฟมันมันสิเล่นหาแม่เลยห้องสามมันมัน
เพื่อนๆอื่นๆมั่งค่ะ
มันต้องสักพักครับ
แต่ว่าน้องมิ่งไม่ยอมมาเลย
สัก
ตาม
ปีนึงจังนี้เนาะ
กลัวแม่โมเมนะคะ
ด้วยนะคะช่องใหม่
นี่ฮัดนี่สวัสดีสวัสดีพาไปก่อน
เพราะว่าไม่ได้คุ้นเคย ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
คนเขาก็บอกว่าให้
เอาสิยังไปเร็วเอา แม่งค่ะแม่โม
ค่ะ
รีบปิดแล้วเปิด
กับน้องมิ่งเนาะ
รีบปิดแล้วเปิด
ขั้นอย่างแท้น้องมิ่งโอ้ยแม่
ได้ค่ะเป็นนี้สวัสดีค่ะมิ่งสวัสดีครับก่อนลูก
ครับก่อนครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
อ่าครับก่อนรอก่อน
ครับ ครับหล่อครับ
ถอยถอยเมโมอย่างเดียวเลยน้องมิ่ง
ไปหนีผี
ถอยหนีเมโมอย่างเดียว
หาแม่เร็วหาแม่โมเร็ว ยืน ยืนอยู่มุมนู้น
น้องมิ่งน้องมิ่งอะพี่
ยืนเข้ามา มาพี่ลูก
น้องมิ่ง บ่ไปบ่ยอมเลย
โอ้ยเมื่อกี้บอกเสียงโง่ดิย่าน
ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ แม่โมจะหันไปซ้าย อ้าวขั้นตูอย่างเดียวเลยแม่โมน อ้าว มาหาน้องมิ่งแล้วน้องมิ่งไม่เล่นด้วยนะคะ น้องมิ่งกลัว ว่าแม่โมไม่เคยมาเล่นกับน้องมิ่งค่ะมีแต่แม่เขียวมาเล่นน้ำค่ะ
เข้าไปเร็ว
ขอขอบพระคุณมากๆนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามเข้ารับชมช่องพังโมเมนะคะ มาเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะแม่เขียวก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีค่ะ
หาแม่เมย์เร็วหาแม่โมเร็ว